ดูเรื่องที่โปรยไว้เมื่อตอนต้นนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็เตรียมส่งนักกีฬาลุยศึก ซีวีลีกที่นครราชสีมาต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับ นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนาครับท่านรองผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ร่วมกันแถลงข่าววอลเลย์บอลหญิง BYD CV League 2025 สนามที่ 3 1-3 สิงหาคมนี้ที่เทอร์มินอล 21 นครราชสีมานะครับแล้วถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ 5 แล้วที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดแข่งขันทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงรวม 4 สัปดาห์ใน 4 ประเทศนะฮะ 9 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคมนะครับ เอาเฉพาะในประเทศเราแล้วกันเนาะคือทีมชายเนี่ยเขาจะไปแข่งที่อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ส่วนทีมหญิงจะแข่งที่เวียดนามและไทยเดี๋ยวคุณกุ้งมีโปรแกรมมาฝาก
ค่ะ ค่ะ สำหรับโปรแกรมของสาวไทยเรานะคะ ก็จะเป็นเจ้าภาพสัปดาห์ที่ 3 แข่งขันกันที่นครราชสีมาค่ะ วันที่ 1 สิงหาคมนี้ไทยจะประเดิมสนามเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ ในเวลา 17 นาฬิกาจากนั้นวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ ทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียเวลา 17 นาฬิกาเหมือนกันนะคะ และวันที่ 3 สิงหาคมไทยดวลกับคู่ปรับอย่างเวียดนามค่ะ 17 นาฬิกาลงสนามให้ได้ชม จากนั้นจะไปแข่งขันในสัปดาห์ที่ 4 ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เวียดนามนะคะ แข่งขันต่อเนื่องเลยค่ะ วันที่ 8 สิงหาคมทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซีย 16 นาฬิกา 9 สิงหาคมไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ แข่งขันเวลา 19 นาฬิกา แล้วก็นัดสุดท้ายวันที่ 10 สิงหาคม ทีมชาติไทยเจอกับเจ้าถิ่นเวียดนามเวลา 19 นาฬิกาค่ะ